สยายอยู่บ่
ฟาดกูฟาดกูกับน้ำส้มควันไฟ โอ้มันล่มตัวเนี่ย อยู่กับดิน สี่มือห้ามือแล้วแต่แต่
ปีไก่นี่
สถานการณ์ว่ามันแห้ง
ได้เงินหมื่นอยู่ได้จี ปีไก่นะ
ก็ได้หมื่นแปด ประมาณสิบเซนครับ สิบเซนสิบห้าเซนยี่สิบเซนขึ้นไปเรื่อยๆตาม ช่วงนี้เขาก็เอาประมาณสิบเซนก่อน อืม ใช้ฟันกัดเลย
ว่าไปทางไหนไปทางนั้นนะ ไปบักทั่วเพราะได้
ปูบักทั่วบ่ะ ตู้อีปูบักแตง มืออื่นก็สิเอาน้ำเข้าอีกครับพี่น้อง มืออื่นตู้อีกะสิเอาน้ำขึ้นอีกครับเดี๋ยวนี้ได้สามเซนแล้วครับเสือก สามแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณสิบเอ็ดเซนครับสิบเซนหรือสิบเอ็ดเซนครับ ดิบหัวดิบหัวตู้อี ช่วงนี้ตู้อีก็เอาประมาณสิบเซนครึ่ง ดินก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นตู้อีจะเอาน้ำใส่ ตู้อีบ้านเขาเรียบร้อยแล้วค่อยสิใส่น้ำครับ เสร็จไปหนึ่งคู่แล้วครับพี่น้อง ครับจากน้อยก็สิได้เอาไม้ตองมัดไว้ครับพี่น้อง เพิ่นบ่นี่มือเพิ่นเพิ่นบ่ไปกอดเสือก เดี๋ยวตัวนี้จะเสือกมามัดละ พอเอาน้ำใส่อีกแล้ว ล่ามือเพิ่นก่อบ่ให้เสือกตัวนี้มันย่อนครับดึงให้สีตึงๆขนาดนี้ได้ใช้ได้แล้วครับนี่ ต้อง เพิ่นบ่อั่น เกาะมือเพิ่นบ่จับเสือก เขาก็เอาเข้ามามัดใส่ตอกมัด ครับ ช่วงแรกๆก็เฮาก็ช่วยเหลือเพิ่นไปเฮา มือเพิ่นบ่จับเฮาก็เอาตอกมัดครับ มึงลักษณะใดต้นใดเพิ่นบ่จับ เพิ่นบ่เกาะเออตัวนี้เพิ่นเกาะดีนี่ นี่ครับมือมันเพิ่นเกาะดีบ่ ต้นนี้ค้านออกดีครับนี่ หนึ่งสองสาม สี่ ค้านแตกกระเหงาลุมเลย มึงครับพี่น้อง โอ้จอน้อยแล้วครับต้นนี้ จอน้อยแล้วครับนี่ครับ น้อยเพิ่น จอน้อยแล้วนี่ก็จอแล้วนี่ อากาศช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเริ่มจะหนาวครับแตงเริ่มว่าจะขึ้นบันได เพราะว่าตอนเช้า มามือมือมันบ่ก่อครับล้มมันล้ม มือขาด เขาต้องเอาไม้ตอกมัดซอยเหลือเพิ่นไป ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้เด้อครับ ตู้อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจในเด้อครับ สวัสดีครับผม